ชาดีดาดีดาดา
สวัสดีครับผมกระทงขาดงครับ
สวัสดีครับผมนี่ขาดงครับ
วันนี้ไม่เห็น
วันนี้เราสิมา
จับปลาครับ
จับปลาครับ
หน้าไผหน้าไผนี่
มี หน้า พยคมครับ
<laughs> ใส่ใส่
มีแขกรับเชิญมาแล้วครับ
ผู้ใดแขกรับเชิญนี่ใส่ ใส่แขกรับเชิญนี่
แจ้งกัน
แจ้งเด้
น้องเป็นกะเทยครับ
ใส่อยู่นี่
นี่ครับ
สวัสดีสวัสดีค่ะ
ว้าย โอ้ยคือมีแขกรับเชิญแบบกิตติมศักดิ์คักแท้ เด็กเซียนมั้นี่
ว่าครับ
เฮ้เฮ้ป่าใส่ใส่ใส่ว่าสูบป่าใส่พาไปเบิ่งป่ากันนะ
ในน้ำครับ
นั่นครับ นั่นครับ
เป็นจะได้ปลากินวะนี่น่าน่าละครับ
ตอนนี้
แล้วนี่อันนี้หนองใครครับหนองข้าเจ้าใช่ไหมครับเรามาสูบ
น้องเราเองครับ
<laughs> เจ้าของนะเจ้าของ
โอ้ยบ่ลงน้ำบ่เยขึ้นมาถ่ายเอาแตรูปบ่
เจ้าของ เจ้าของบ่อนะครับนี่ครับนี่ก็เจ้าของบ่อนะครับ
ลูกเฝ้าอย่าอย่าเฝ้าเขาไปปลาอย่าเฝ้าเขาไปปลา
เจ้าของบ่อเริ่มบ่นแล้วครับตอนนี้เพราะว่าเด็กเล่นลึกกันครับ
เด็กว่ายาก
ดอกบัวค่ะ
จะได้เด้อ
เอาไปเอาไปกินกับตำบักหุ่งค่ะ
เออ เมนู
เออแต่ว่าจับปลาจะจับสองมือเนาะ จับมือเดียวตัว
เมืองพะเยเนี่ยโอ้ตาย
ปลาเขา
ผมไปหาทั้งคนลงนะ
ปลาเข็ง เว้ย
พ่อใหญ่หันกำลังพาหาปลาครับแบบชาวบ้านครับ
จะจับหลอกกวางไหม
ไอ้เข่งไงครับ
โชว์เนี่ยโชว์เนี่ย
เกิน
โอ้
ทางมาเนี่ย
เข็งหน่อยครับ
เอา
นี่ครับปลา
เลี้ยวไปเห็นผีบ้า
ที่จับมาได้ครับ
เรานั่งเฮ็ดอาซา
ปลาช่อนครับ
เราน่ารักจะตาย
ตาเจ้าไม่ตา ตาจับดีๆโอ้กันนี่
เราเลยถามผมมาว่
ปลาช่อนกับปลาเข็ง
ต้อง
า
ครับ
เออปลาปลาหมอปลาหมออย่ามาปลาเข็งยัง
สิไปใส่บักล
ช่อนกับปลาหมัวครับ
ปลาหมอหมออะไร
า
หมอลำ
ผมก็ซิง
หมอเข็งครับ
เลยตอบไปแบบฟินฟิน ผมน่ารักจะตาย ผมกินเหล้านะครับผมกินเหล้าเพียวๆ
ยังครับนี่เฮ็ดยังอยู่
ย่างปลาครับ
เออหามาแล้วก็ต้องหาเฮ็ดกินน้ำ
ครับ
มีปลาอย่างเนี้ยมีปลาอย่างเนี้ย
ปลาช่อนแล้วก็ปลา
ปลาหมัวครับ
อ่าใส่ปลาช่อนปลาหมอโอ้
นี่ครับปลาช่อนครับนี่ปลาหมอครับ
ผมกินเหล้านะครับผมกินเหล้าเพียวๆใครจะเหลียวมองใช่เป็นบานถึงหน้าตาผมจะเถื่อน
ยังไงเอาอยู่บ่พี่บัด
ให้คิดว่าผมเป็นเพื่อน
บ่
ผมน่ารักจะตาย ผมกินเหล้านะครับผมกินเหล้าเพียวๆใครจะเหลียวมองใช่เป็นบานถึงหน้าตาผมจะเถื่อนให้คิดว่าผมเป็นเพื่อน ผมน่ารักจะตาย
เมื่อนี้ก็เรียบร้อยครับเฮ้ยอิ่มเจอกัน อี พี หน้าครับแซ่บหลายครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีค่ะ
ชาดีดาดีดา ช ดีดาดีดา ชาดีดาดีดา ฮันแน่